สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนของครูส้มกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยวันเด็กวันครูกันค่ะ เอ๊ะ เรามาเรียนรู้เรื่องแรกกันเลย เรื่องแรกคือความสำคัญของวันเด็ก เด็กเป็นบุคคลที่สำคัญของประเทศชาติ ซึ่งจะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ วันเด็กตรงกับวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เสาร์ที่สองของเดือนแรกของปีนั่นเอง หน้าที่ของเด็ก หน้าที่ของเด็กคือ เด็กๆต้องตั้งใจเรียน เด็กๆต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ เด็กๆต้องพูดจาไพเราะกับทุกคน เอ๊ะ เด็กๆคนไหนตั้งใจเรียนบ้างเอ่ย ความสำคัญของวันครู วันครูตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี ครูทำหน้าที่อบรมสั่งสอนเด็กๆ ให้เด็กๆเป็นคนดีและให้ความรู้ วันครูจัดขึ้นเพื่อให้เด็กๆรำลึกถึงพระคุณของคุณครูค่ะ การปฏิบัติต่อคุณครูและผู้ใหญ่ เวลาเด็กๆเจอหน้าผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักไหว้ทำความเคารพ เวลาอยู่ที่บ้านก็ต้องช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการทำงานบ้านต่างๆนะคะ คำถาม ให้เด็กๆบอกการปฏิบัติตนให้ถูกต้องต่อผู้ใหญ่มาคนละหนึ่งอย่างนะคะ อะไรก็ได้แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูด้วยนะคะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็พาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัปดาห์วันเด็กวันครูแล้ว คุณครูก็จะมีงานให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ งานที่คุณครูจะสั่งก็คือ หนึ่ง ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอจากคำถามที่คุณครูถามไปว่า เด็กๆอยู่ที่บ้านปฏิบัติตนอย่างไร ทำงานอะไรช่วยคุณพ่อคุณแม่บ้าง และคลิปต่อไป เด็กๆก็ต้องอัดคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองมาให้คุณครูได้รู้จักเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้คุณครูส้มก็จะจบคลิปการสอนของคุณคุณคุณครูส้มเพียงเท่านี้ วันนี้คุณครูส้มไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ